ตาตาวันนี้เครื่องเยอะเลยทำอะไรให้กินเนี่ย
วันนี้ เอฟ ซี เขาข้อมาเขาให้ทำข้าวคลุกกะปิ เราจะมาทำหมูว่านกันก่อนนะหมูว่านเราจะเอามาหั่นให้ มันจะมีหมูซ้ำชั้นกับ หมูเนื้อแดงหมูซ้ำชั้นกับหมูเนื้อแดงนะเนี่ยหั่นให้บางๆ เพราะว่าเวลาเราไปหมักมันจะได้นุ่ม ส่วนผสมกันที่เราทำข้าวคลุกกะปินะ แล้วก็มีข้าว มี ถั่วฝักยาว มีมะม่วง มีแตงกวา แล้วก็มีมะนาว หอมแดง แล้วก็ไข่ กุ้งแห้ง กุนเชียง พริกขี้หนูสด แล้วก็กะปิ พริกขี้หนูทอด แล้วก็ซอส แล้วก็ชูรสกับรสดี จะเอาไปทอด เพราะเราถ้าหั่น ถ้าไปทอดทางดุ้นมันจะข้างในมันจะไม่ค่อยสุกข้างนอกกับไม้ ไอ้หมูสามชั้นกับหมูเนื้อแดงที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมาหมักกันนะ เราจะใส่น้ำมันไปนิดหน่อยเพราะว่าจะให้มันได้นุ่มซีอิ๊วดำว่าน แล้วก็น้ำตาลปี๊บรสมันจะหนักกว่าน้ำตาลใส่ข้าว แล้วก็ชูรสกับรสดีนิดหน่อย แล้วก็ซอสฝาเคี่ยว หมักลงไป เราที่เราหล่อหมูให้มันนุ่มก่อนนะแล้วก็มาลวกถั่วก่อนทำค่ายเขาจะไม่ลวกนะไอ้ถั่วฝักยาวเนี่ยแต่เราลวกให้ความสลดหน่อย มันจะได้ไม่เหม็นเคี้ยว น้ำมันที่เราทอดกุ้งไปแล้วเนี่ยเราไม่ต้องทิ้งนะ เพราะว่าเรามาผัดกะปิ กะปิเราจะเอาไปผัดก่อนเพราะว่า มันจะทำให้หอม เนี่ยเราผัดกะปิจนหอมก่อนนะ แล้วก็ใส่ข้าวลงไป พอเราผัดข้าวกับกะปิได้ที่แล้วเราก็ปรุงรสไปเลยนะ เพราะว่ามันจะได้มีรสชาติ ใส่ซอส แล้วใส่ชูรส แล้วทีนิด แล้วก็ใส่น้ำตาลตัดนิดนึง หมูเราที่เราหมักไว้นะมันนุ่มแล้วนะเราก็เอามาผัด ทำหมูว่านกัน
พี่ทำอะไรอ่ะ
ไอ้ข้าวคลุกกะปิแล้วเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวลุงจะมาบอกเคล็ดลับว่าลุงเอากะปิที่เอามาผัดข้าวคลุกกะปิเนี่ยมันเป็นกะปิใต้กะปิสุราษฎร์ เขาเรียกกะปิเคยเพราะว่ามันจะไม่เค็มมากแล้วมันมีเนื้อกุ้งเยอะ เดี๋ยวตาจะเอากะปิ ที่ตาเอามาทำข้าวคลุกกะปิเนี่ยมามาให้ดูกันว่า มันจะเป็นยังไงเอาไปลองทำกันดูนะที่ตาบอกไว้เนี่ยลองเอาไปทำกันดู แล้วก็ช่วยกดเฟซกดไลค์ให้ตาด้วยนะ เพราะว่าตาจะได้เป็นกำลังใจให้ตานะ อร่อยต้องลองนะ